เรื่องนี้กันหน่อยนะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีครับมีมตินะครับเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาครับถึงการเปิดท่าอากาศยานเชียงใหม่ 24 ชั่วโมงในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับหลายฝ่ายครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันทั้งมองในเรื่องของโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจรวมถึงชาวบ้านนะครับก็มีความกังวลนะครับว่าจะอยู่กันอย่างไรนะครับกับผลกระทบที่เกิดขึ้นเรามีรายละเอียดในเรื่องนี้ครับไปติดตามได้จากรายงานของเราเลยครับ
เสียงเครื่องบินพาณิชย์ที่ลดระดับลงสู่รันเวย์ของท่าอากาศยานเชียงใหม่ข้ามชุมชนนิมมานนรดีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นสิ่งที่ทั้ง 160 ครัวเรือนในชุมชนแห่งนี้ต้องประสบมาตลอดหลายปีกระเบื้องหลังคาบ้านของนายอัคเดชนพคุณชาวชุมชนนิมมานนรดีที่มีทั้งกระเบื้องใหม่และเก่าผสมกันรวมถึงร่องรอยความเสียหายของฝ้าบ้านพักหลายจุดคือหลักฐานของความเสียหายจากการลดเพดานบินจนทำให้เกิดลมกระแทกกระเบื้องหลังคาเสียหายต้องเปลี่ยนกระเบื้องแทบทุกเดือน
บ้านผมหลังคาตกประมาณเดือนละ2 ครั้ง แล้วก็ เห็นเขามีงบที่หมู่บ้านที่ให้เรื่องซ่อมหลังคาผมก็เบิกตลอดอะจนพี่เขาบอกทำไมบ้านน้องตกบ่อยขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจริงๆแล้วเมื่อก่อนผมมีต้นไม้ใหญ่ ก็ปลูกไม่ได้เพราะมันหักลมมันมามันก็หักก็โค่น ก็จะประมาณนี้เรื่องเสียง สำหรับผมน่าจะชินละอยู่มาเกือบ20 ปีละแต่ว่า ถ้าบ้านไหนที่เขามีลูกเล็กหรือว่ามีคนแก่ก็จะกระทบเยอะหน่อย
ก่อนหน้านี้ชุมชนนิมมานนรดีเคยร้องเรียนปัญหาเสียงรบกวนและผลกระทบจากลมขณะเครื่องบินลดระดับให้การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยรับทราบซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 20,000 บาทแต่ยังไม่เพียงพอและหากในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ท่าอากาศยานเชียงใหม่จะเปิดทำการ 24 ชั่วโมงชาวชุมชนจึงยังกังวลต่อท่าทีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
อย่างบ้านเราเนี่ยในชุมชนเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็น่า20 ปีขึ้นนะคะ มันเสื่อมแล้วค่ะตอนนี้ก็อยากจะให้เข้ามาดูแลตรงนี้ส่งช่างเข้ามามัดเลยได้ไหมก็คืออยากจะให้การท่าเข้ามาดูแลไม่ใช่ว่าแค่พูดแล้วก็จบนะคะตอนนี้เราฟังเสียงด้วยกันนะคะคืออันนี้ใหญ่มาก <laughs> ค่ะ
แม้ว่าการเปิดท่าอากาศยานเชียงใหม่ 24 ชั่วโมงจะนำมาซึ่งความกังวลของผู้ได้รับผลกระทบแต่ขณะเดียวกันการขยายเวลาครั้งนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญในการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะภาคธุรกิจท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักของจังหวัดเชียงใหม่
เราต้องอย่าลืมว่า capacity ของสนามบินจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยก่อนหน้านี้คือ 8,500,000 คนต่อปี นะครับซึ่งในปี 62 เนี่ยมัน นักท่องเที่ยวเองขึ้นไป 11 ล้านกว่าแล้วซึ่งเกิน capacity ไปประมาณ 40% นะครับในการเปิด 24 ชั่วโมงสนามบิน 24 ชั่วโมงเองเนี่ยก็ไปเพิ่ม capacity ในส่วนนี้ที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
เชียงใหม่เนี่ยเป็น destination มาเวียเครื่องบิน รอ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาคนที่รอเวียได้เนี่ยออกไปเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ได้เหมือนกับสิงคโปร์ที่เขาทำมันก็ตอบโจทย์ในเมืองท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า nightlife ของเราเนี่ยที่ใกล้สนามบินเนี่ย มันจะตอบโจทย์มันจะผลักดันให้ผู้ประกอบการเนี่ยเกิดโรงแรมนะครับในลักษณะที่มันเป็นโรงแรมที่รอ flight บินกันมากขึ้น
หลังจากการรับฟังความคิดเห็นจากทุกส่วน จังหวัดเชียงใหม่และทอท.จัดแถลงมาตรการเปิดท่าอากาศยาน 24 ชั่วโมง ที่บรรเทาผลกระทบต่อทุกฝ่าย โดยเที่ยวบินในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา จะมีเที่ยวบินเพิ่มไม่เกิน6%ของเที่ยวบินทั้งหมด และในปีแรกจะจำกัดเที่ยวบินไม่เกินเวลา 1 นาฬิกา และจะศึกษาการเปลี่ยนแปลงรายละเอียด EIA ใหม่ ทบทวนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนอกจากนั้น ทอท.จะสนับสนุนงบประมาณตั้งกองทุนเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเสียง และซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนอีกจำนวน 4 กองทุน
ทาง AOT ก็ได้ตกลงในเรื่องของการตั้งกองทุนในการที่จะดูแลเยียวยานะครับปัญหาเฉพาะหน้าของทั้งตำบลสุเทพนะครับแล้วก็เขตของเมืองแม่เหียะนะครับเพื่อที่จะไปดูแลชาวบ้านตรงนี้นะครับและนอกจากนั้นเอง ในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผลกระทบเพื่อที่จะไปติดตั้งเครื่องดูดซับเสียงนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับลดได้รับผลกระทบน้อยลงจากการบินด้วย
การเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงของท่าอากาศยานเชียงใหม่ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ เป็นโอกาสสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะช่วยลดผลกระทบกับประชาชน และยังสร้างรายได้ให้กับประเทศ ทั้งยังไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเสียงประชาชน จึงเป็นโอกาสของชาวเชียงใหม่และประเทศไทยอย่างแท้จริง ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน